จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อเรา หิวข้าว เมื่อเราหิวข้าว เราก็ต้องไปหาแนวมากินนะครับวันนี้ก็ได้ของสดสดมานะครับ อ้าวดาวไข่เสียก่อน กินทอดไข่นี่แหละง่ายดี <laughs> เอาพริกกระเทียมลงไปนะครับเอาพริกกระเทียมลงไป เอาเครื่องในไก่ของเราที่หั่นไว้ลงไป นะครับแล้วก็ผัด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  ผัดผัดให้มันสุกให้มันหอมให้มันสุกอุ้ยกลิ่นหอมขึ้นมาแล้วบัดทีนี้ นะครับจากนั้นก็ปรุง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  ชอบรสชาติแบบไหนแล้วก็ปรุงแบบนั้นนะครับถ้าไม่ชอบมีรสชาติก็ไม่ต้องปรุง นะครับอ้าวใส่เครื่องปรุงลงไป สุกแล้วก็เอาใบกะเพราลงไปส่วนถั่วฝักยาวถ้าชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ ไม่ต้องใส่หน้าถั่วฝักยาวนั่นนะครับห้ามลอกเลียนแบบก็ได้ไม่ต้องลอกเลียนแบบก็ได้นะครับอันนี้ผมชอบกินให้มีถั่วฝักยาวด้วยก็เลยใส่ลงไปนิดหน่อย เล็กน้อยถึงปานกลาง นะครับแค่นี้เราก็จะได้ ผัดกะเพราเครื่องในไก่ ผัดกะเพราเครื่องในไก่ไข่ดาวพร้อมขึ้นโต๊ะ พร้อมขึ้นเถียงนา กะเพรา เครื่องในไก่ไข่ดาวพร้อมขึ้นเถียงนา รับประทานคนเดียวอีกแล้วครับผม และแล้วนะครับก็เรียบร้อยแล้วสำหรับเมนูง่ายๆของเรานั่นก็คือ ผัดกะเพรา ผัดกะเพรา เครื่องในไก่ ผู้ใดมักกินแบบข้าวๆกับอาจสิบ่มักนะครับไผกะกินข้าวกับอาจสิมักเครื่องในนะครับผมกะ กินได้ทั้งข้าวทั้งบ่ข้าวอะไรนะ <laughs> ยกเว้นกินดิบบ่ค่อยถนัดปานใดนะฮะเราแต่ว่ากินแบบสุกๆนี่ได้อยู่นะครับผมอ้าว กินง่ายๆนะครับ ขั้นตอนก็ไม่ยาก แล้วก็เวลาไปทำงานในเมืองเนี้ยส่วนมากเขาก็จะสั่งผัดกะเพรากันใช่ไหมฮะ เพราะว่ามันรสชาติมันมีความเผ็ด มีความเผ็ดร้อนจากใบกะเพรานะกินแล้วมันรู้สึกว่าอยากจะแบบมีความกระปี้กระเป๋าเหมือนกับกินส้มตำนั่นแหละนะครับเหมือนกับพักเที่ยงมาแล้วก็ไปสั่งส้มตำกินแต่ว่าถ้าเราจะไปสั่งส้มตำกินเนี่ย ในบริษัทเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะใช้เวลาในการทำนะฮะ กว่าจะตำกว่าจะอะไรแล้วเป็นผัดกะเพราเนี่ยก็คือจุดๆๆแป๊บเดียวนะครับหรือก็ทำใส่ถาดไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ยทำใส่ถาดไว้แล้วเป็นแบบ ข้าวราดแกงเงี้ยมันจะรวดเร็วทันใจนะฮะ คำแรก กินคำแรกก็รู้สึกสดชื่นเลยเพราะว่าเผ็ด <laughs> ไข่ดาว ไข่ดาว ว่าจะทำไข่ดาวแบบเยิ้มๆแหละนะฮะ ว่าจะทำไข่ดาวแบบเยิ้มๆแหละแต่เอ้าโลนซ้ำ <laughs> ว่าจะทำไข่ดาวแบบเยิ้มๆแหละแต่เผอิญ มันไม่เยิ้มแล้วมันเหนียวๆอยู่มันไม่เยิ้มแล้วนะฮะ โลนลกผุ่นต้นบักง่ายไข่ดาว <laughs> เสียดายอยู่ดิ เยี่ยม ผัดกะเพราซื่อๆกับเยี่ยมว่าซาน <laughs> ส่วน ไอ้ถั่วฝักยาวเนี่ย ไอ้ถั่วฝักยาวเนี่ย ไม่เขาเรียกอะไร ไม่ใส่ก็ได้บางร้านเขาก็ใส่แต่ส่วนมากร้านทั่วไปเขาก็จะใส่ไม่ใส่หอมหัวใหญ่เขาก็ใส่ถั่วฝักยาว นะฮะถ้าเราไม่กินถั่วฝักยาวเราก็ไม่บอกเขาใส่ แต่ผมเป็นคนชอบใส่ถั่วฝักยาวเพราะว่า มันจะได้ texture อีกอันนึงมาผสมผสานน้ำได้กินผักเป็นน้ำมันได้กรุบกรุบหน่อย เข้ากันดีอยู่ดิ เผ็ดร้อนแรงเร้าใจเปลี่ยนมุมกินแล้ว <laughs> นั่งกินแล้วให้พี่น้องเมื่อกี้ยืนกินนะฮะ เปลี่ยนมานั่งกินใต้เถียงนาเรานี่แหละนะครับบรรยากาศ บ้านๆไหนชัดไหมกล้องหน่อย ชัดอยู่ แสงพอดีอยู่นะฮะ กินเอาบรรยากาศเฉยๆนี่แหละ ต้องกินคำใหญ่ๆด้วย มันถึงจะได้แซ่บ สมัยที่ทำงานอยู่ที่ กรุงเทพอ่ะ สมัยที่ทำงานอยู่ที่กรุงเทพอ่ะ เอ้าหน้าตาจังเจ้าเป็นคนเห็นงานอยู่ติพี่ <laughs> ก็ทำงานอยู่นะครับสมัยทำงานที่กรุงเทพก็ถือว่าเป็นเมนูหนึ่งนะฮะที่สั่งกินบ่อยนะครับถือเป็นเมนูอีกอย่างหนึ่ง นะครับที่กินบ่อยเหมือนกันผัดกะเพรานะฮะ แต่ว่ากินแบบอยู่ในเมืองกินแต่ข้าวเจ้า นะฮะอยู่ในเมืองกินแต่ข้าวเจ้าทีเนี้ย มันก็คิดถึงบ้าน นะครับอันแนวกินแสบกินนัวนี่ แนวกินแสบกินนัวนี่การส่วน เขาเรียกอะไร สู้ส้มตำปูปลาร้าบ้านเราไม่ได้ นะครับ ไอแนวที่กินแล้วถูกปากกินแล้วแบบแซ่บจริงๆก็สู้ส้มตำ เขาเรียกอะไรส้มตำบ้านเราไม่ได้ ในส่วนตัวผมเนาะ เพราะว่าคนที่จะไปขาย ตำบักหุ่งในเมืองเนี่ย ส่วนมากเนี่ย มีแต่คนแบบ รวยๆเลยนะครับเพราะว่าคนแบบกินดี ส้มตำเนี่ย คนกินดีมากนะครับคนกินเยอะเพราะ คนอีสานบ้านเฮาไปเฮ็ดงานในเมืองกรุงเนี่ยหลายนะครับ ก็เลยขายดิบขายดีแม้กระทั่งคนภาคอื่นก็ชอบกินเหมือนกันนะส้มตำนะฮะ เพราะว่า กินตอนเที่ยง แล้วมันรู้สึกสดชื่น เพราะว่าส้มตำเนี่ย มันมีวิตามินซีเยอะนะฮะใส่บักนาวบักเขือ ใส่หลายอย่าง นะฮะจะกินเราแบบว่ามันบ่ง่วงนอนตอนบ่ายนะครับ ตอนบ่ายมันไม่ง่วงส้มตำก็เลยเป็นเมนูที่ เขาเรียกอะไรที่ขายดีแล้วก็คนกินก็เยอะ ส่วนอันนี้เป็นเมนูแบบ จานด่วน สำหรับคนเดินทาง หรือคนงานยุ่ง นะเพราะเป็นอาหารที่เขาเรียกอะไร สามารถปรุงได้เร็ว ทำได้เร็วก็ถือว่าเป็นเมนูยอดฮิต ที่เขาเรียกนะคนก็ชอบกินกัน ทั้งในแล้วก็ต่างประเทศเขาก็ชอบเหมือนกันแหละนะฮะ แต่ก่อนผมกินไม่เป็นนะ กะเพราทำไมต้องกินกับไข่ดาวผมว่ามันไม่เข้ากันไง แต่เอาไปเอามาเขาก็ ไม่รู้เหมือนกันเนาะอาจจะเป็นการเพิ่ม พลังงานในการทำงานอ่ะ ก็ว่ากินแต่อันเนี้ย พลังงานมันน้อยหรือเปล่าหรือเพิ่มไข่ดาวขึ้นมาหรือเขามันได้หน่อยพ่อพี่น้องเขาในเมืองมันได้หน่อยบ่จานหนึ่ง ได้ทัพพีหนึ่งสี่บ่50 บาทเนี่ยมันได้หน่อยบ่ ก็เลยได้สั่ง ไอ้ไข่ดาวมาโปะพร้อมบ่ จะได้กินอิ่ม จะได้กินอิ่มง่ายขึ้น <laughs> นะฮะเอ้า เครื่องใน มันก็จะมีกลิ่นหน่อย ถ้าอยากให้ลดกลิ่น ก็เอาไปลวกสาก่อนนะครับเอาไปลวกน้ำซะก่อนหรือล้าง ด้วยน้ำส้มสายชูล้างด้วยน้ำเกลือก็ซะก่อนหรือเอาไปลวกให้มันพอ สะดุ้งให้มันพอสุกนิดหน่อยแล้วเอามาผัดก็ได้นะครับ แล้วแต่สูตรแต่ผม ไม่ได้เรียกไม่ได้พิธีรีตองขนาดนั้นนะครับเอาแบบสดๆเลยกินได้นะฮะกินได้ รับได้นะกินเครื่องในนะ หัวก็กรอบดี เอา กับเมนู กะเพราเครื่องในไก่ ใส่ใจ ได้แค่มองใส่มองได้เห็นป่าเอา <coughs> มันคือขุ่นๆนอกประโยคนี่เอา โอเค สุดยอดแสบโพดคำโปม สุดท้ายคำสุดท้ายและท้ายสุด ข้าวทุกอย่างอาหารทุกจานอย่ากินทิ้งขว้างเป็นของมีค่า ต้องกินให้หมด เพราะว่าปลูกข้าวกว่าจะได้แต่ละเม็ด มันเหนื่อยเราต้องกินให้คุ้มค่า กับเม็ดข้าวนะครับเอา โอเค คลิปง่ายๆสบายๆสลับกับการ เขาเรียกอะไร สลับ กับรายการขี้โม้ นะครับรายการโม้เรื่องวัตถุมงคลโม้อย่างเดียว <laughs> นะครับสลับไปเดี๋ยวพาดูแต่พระเดี๋ยวตาลายเดี๋ยวว่าพระเบิงแต่พระมาพากินเขา <laughs> เดี๋ยวสิอันพากันจอย เดี๋ยวจะพากันผอมเพราะไม่กินข้าวดูแต่พระนะฮะก็โอเคนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe ให้กันเป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะครับ เพราะให้ได้เงินมาเสียค่าอินเทอร์เน็ตได้พอพี่น้องนะครับเหลือจากอินเทอร์เน็ตก็สิซื้อเนี่ยงัว งามๆมาซอยจุ <laughs> มาซอยจุกินซอยจุกันนะครับเอาโอเคเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ แป๊วแหววเจอกันอีกแล้ว